ก้องแก้งก้องแก้ง ไอ้ตัวนี้อยู่ในบ้านท่านไม่น้อยกว่าสิบปีครับ ไม่เคยออกจากบ้าน มีตัวที่บอบบางที่เขากันรั่วไว้เนี่ยคือตรงนี้ตัวหนึ่ง ซีลยางบางๆหลุดได้ สวมไม่ได้เฉย ไม่ได้ขันเกลียวไม่ได้ล็อก เราก็ไม่อยู่ใกล้ เราก็ไม่ได้อยู่ใกล้ครับ มันก็ขันเข้าไปแล้ว มองเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ใส่ หลุด มันเปลี่ยนถังแก๊สเสร็จ เราจะพูดกับมันอยู่สองคำ
เท่าไหร่
โอ้ยนี่ตอบดีมากเลย เมื่อวานสอนอยู่ที่พิจิตร เขาตอบเสร็จยัง ผมผมเลยขำฮะ มึงใช้ตัวมึงแลกคาแก๊สเหรอชิบหายบอกเสร็จยัง หน้าทำไมจะได้ช่วย
โอ้ยไม่ดับ